เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Maxmotor
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ maxmotor คิดสุดยอดครับ ครับสัปดาห์นี้มาเปิดรายการกับรถยนต์ Mazda หลาย ๆ รุ่นนะครับ แต่ทั้งหมดนี้คือตัว Mazda ตัวใหม่ที่เป็นรุ่น Carbon Edition นะครับ ก็มีการปรับเรื่องสีเรื่องของรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ครับวันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์มาฝากครับ เดี๋ยวไปคุยกับพี่ยุทธนะครับ แล้วก็ข่าวสารยานยนต์อีกมากมายครับ ติดตามชมได้เลยครับ
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ภาพบรรยากาศที่เห็นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะของปิกอัพ Isuzu D-Max ที่ได้รับการปรับแต่งสมรรถนะจากรถปิกอัพใช้งานสู่สนามประลองความเร็วระดับควอเตอร์ไมล์ระยะทาง 402 เมตรครับ กิจกรรมการแข่งขันความเร็วนี้มีชื่อว่า Isuzu เรซสปิริต 2022 มีการจัดการแข่งขันในรอบคัดเลือกตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2565 เพื่อเก็บคะแนนรวมทั้งหมด 4 สนาม เพื่อนำผู้ชนะในแต่ละสนามมาชิงความเป็นเจ้าแห่งความเร็ว ตัวจริงในรอบชิงชนะเลิศเมื่อเร็วๆนี้ครับ ปีนี้การแข่งขันได้เพิ่มรุ่น All New Isuzu 2020 Turbo Standard เป็นครั้งแรก เพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มลูกค้า Isuzu D-Max รถบ้านยางบาง สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ด้วย โดยการนำรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มาร่วมประชันความแรง และพิสูจน์สมรรถนะอันยอดเยี่ยมสไตล์ sport racing ซึ่งถือเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถปิกอัพเมืองไทยของ Isuzu นั่นเองแหละครับ Isuzu เรซสปิริต 2022 นับเป็นการแข่งขันรถยนต์ drag ดีเซลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมด้านมอเตอร์สปอร์ตที่ Isuzu จัดขึ้นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งจากนักแข่งขันและผู้ชมที่ติดตาม และให้กำลังใจในแต่ละสนาม และยังเป็นการรวมเหล่าสุดยอดรถแข่งเครื่องยนต์ Isuzu จากสำนักแต่งชั้นนำของเมืองไทย ไว้อย่างครบถ้วน อาทิ หนุ่ยเป๋อสุพรรณ เบิร์ดหลัก 5 มนตรีดีเซล เอ ปลาทู เอเทอร์โบนครปฐม เจี๊ยบสวิตนครปฐม เบิร์ดเมงโปรการาดรวมถึงนักแข่งรถชั้นนำที่ส่งรถอีซูซุเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อทำลายสถิติของตัวเอง และชิงความเป็นที่หนึ่งของเครื่องยนต์อีซูซุประจำปี 2022 ครับ การแข่งขันรายการนี้เขาชิงเงินรางวัลรวมทั้งสิ้นกว่า 1,300,000 บาท รวมทั้งหมด 7 รุ่นครับ ในรุ่น All New Isuzu Pro 1.9 Blue Power ชนะเลิศคือ คุณมานพศรีวิไลจากทีมอู่ช่างแบงค์บ้านนา นครนายก เวลา 9.976 วินาที ความเร็ว 227 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น All New Isuzu Pro Turbo 3000 ชนะเลิศคือคุณสรายุทธแพงพันธ์จากทีมหนุ่ยเป๋อสุพรรณเวลา 8.976 วินาที ความเร็ว 243 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น Isuzu Pro F55 ชนะเลิศคุณธนพลชูเจริญผลจากทีม A Racing Garage เวลา 10.237 วินาที ความเร็ว 157 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น All New Isuzu Pro Modify ชนะเลิศ คุณธนพลชูเจริญผลจากทีม กุ๊กจันทบุรีอูดอ๋องระยอง เวลา 7.502 วินาที ความเร็ว 286 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น Isuzu Dragster Diesel ชนะเลิศเป็นทีมเบิร์ดหลัก 5 เวลา 7.668 วินาที ความเร็ว 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น Isuzu Open Unlimited ชนะเลิศ คุณธนพลชูเจริญผลจากทีมโนตนัทออโต้คาร์ระยอง เวลา 7.388 วินาที ความเร็ว 313 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่น All New Isuzu 2020 Turbo Standard ชนะเลิศ คุณมานพศรีวิไลจากทีมแบงค์บ้านนา เวลา 11.784 วินาที ความเร็ว 188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จากสนามแข่งควอเตอร์ไมล์เราตามต่อกิจกรรมของกลุ่มอีซูซูในประเทศไทย ในการแข่งขันทักษะด้านการขาย และบริการหลังการขายอีซูซูประจำปี 2565 รอบชิงชนะเลิศกันครับ การแข่งขันนี้เป็นการพัฒนาศักยภาพ และทักษะให้กับเจ้าหน้าที่ของผู้จำหน่ายอีซูซูทั่วประเทศ พร้อมยกระดับคุณภาพในการให้บริการและสร้างความพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า เขาจัดกันที่ณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีเมื่อเร็วๆนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะ ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะ
いすゞのですね、この66年間の歴史を支えているのはですね、まさにお客様からのですね、お客様満足度というのを大切にしてきた文化でございます。その中でですね、このいすゞスキルコンテストというのはですね、セールスとアフターセールスのですね、スキルを磨いていただくこと、それでそれによって、オペレーションの効率性を上げていただくこととともに、お客様の日々の問題を解決するということを通じてお客様の満足度を上げていただくと、こういうことを目的に始めさせていただいております。
หนึ่งในนโยบายสำคัญนะคะของการดำเนินธุรกิจอีซูซุในประเทศไทยตลอด 66 ปีนะคะก็คือการสร้างความพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าทั้งทางด้านผลิตภัณฑ์และบริการค่ะการแข่งขันทักษะด้านการขายและบริการหลังการขายอีซูซุนะคะก็เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นนะคะแล้วก็เสริมสร้างความรู้รวมทั้งพัฒนาทักษะให้กับบุคลากรของกลุ่มอีซูซุค่ะเพื่อที่จะได้นำไปใช้ต่อยอดในการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะรวมทั้งการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ですね、大変誇らしいニュースなんですけれども、いすゞのですね、I1 グランプリ、ワールドテクニカルスキルコンテストですね、タイの代表したチームがですね、CV 部門でですね、見事優勝に輝きました。参加35カ国の中で、タイチームがナンバーワンとなりました。それに加えてですね、LCV 部門でもですね、いすゞのチームがですね、準優勝という輝かしい成績を収めることができました。この4人の方たちですね、にはですね、本当におめでとうということをお祝いを申し上げたいと思います。それでですね、2023年、今年もですね、スキルコンテストが行われた場合にはですね、ぜひまた素晴らしい成績を収められるように、タイチームをしっかりと応援していきたいと思います。
ค่ะท่านประธานก็กล่าวว่านะคะรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะกับผลงานของทีมช่างอีซูซุไทยนะคะที่สามารถคว้าแชมป์โลกนะคะในการแข่งขันทักษะบริการนะคะด้านเทคนิคระดับโลกนะคะหรือว่า I1 กรังปรีซ์อีซูซุนะคะในประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและรถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะรวมทั้งรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะในประเภทรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ค่ะท่านประธานนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทีมช่างอีซูซุทั้ง 4 ท่านค่ะที่มีความสามารถอันโดดเด่นนะคะแล้วก็สามารถสร้างเกียรติประวัติให้กับกลุ่มอีซูซุในประเทศไทยไว้ได้นะคะแล้วก็สำหรับปีนี้ค่ะท่านประธานก็คาดหวังนะคะว่ามาตรฐานนะคะของทีมช่างอีซูซุไทยค่ะจะยังคงอยู่เช่นเดิมนะคะแล้วก็ทำได้ดีในการแข่งขันในปีนี้ด้วยค่ะ
การแข่งขันทักษะด้านการขายและบริการหลังการขาย Isuzu ประจำปี 2565 รอบชิงชนะเลิศนี้ ผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้นตามมาตรฐานการปฏิบัติงานแต่ละด้าน โดยประกอบด้วยการแข่งขัน 5 ประเภทสำหรับรอบชิงชนะเลิศนี้ มีเจ้าหน้าที่ผ่านเข้ารอบทั้งสิ้น 90 คน จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 513 คน โดยมีเงินรางวัลรวมมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาทกันเลยล่ะครับ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการร่วมแสดงความยินดีกับทีมช่างอีซูซุซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขันทักษะระดับนานาชาติ หรือไอวันกังปรี ประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ จากผู้เข้าแข่งขันร่วมทั้งสิ้น 35 ประเทศ ได้แก่คุณสมชายตากองแก้ว จากบริษัททาราจำกัด และคุณวัชรินทร์อินตะขัด จากบริษัทอีซูซุเชียงรายบริการ 2002 จำกัด สำหรับประเภทรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้น 22 ประเทศ ได้แก่คุณอนันต์มณีสร้อย จากบริษัทโคยูฮะมอเตอร์จำกัด และคุณชลอพรามแผลง จากบริษัทอีซูซุอันดามันเซลจำกัดครับ งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านด้วยแหละครับ
Mazda Carbon Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการเพิ่มสีขึ้นมาอีก 2 รุ่นนะครับ อีก 2 สีนะครับ ที่จะเป็น Carbon Edition ก็จะประกอบไปด้วย
Max Motor
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive. หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
Max Motor สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
วันนี้ผมมาร่วมทริปกับทาง Mazda Sales ประเทศไทยนะครับสำหรับการขับขี่รถยนต์ Mazda รุ่นใหม่นะครับ Mazda Carbon Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการเพิ่มสีขึ้นมาอีก 2 รุ่นนะครับ อีก 2 สีนะครับ ที่จะเป็น Carbon Edition ก็จะประกอบไปด้วย Mazda 2 Mazda 3นะครับ CX-3 CX-30 นะครับ ก็มีทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตูนะครับ Mazda ยังคงทำตลาดทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับ ตัวนี้อย่างที่เรามาเนี่ยคือคันนี้คือ CX-3 นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2 ลิตร ก็ตัวถังค่อนข้างจะกระทัดรัด เครื่องยนต์ หนักๆหน่อย 2 ลิตรกำลังเยอะๆให้ทั้งความประหยัดในการขับขี่ทางไกลนะฮะแล้วก็ความแรงอัตราเร่ง น่าประทับใจทีเดียวนะครับ ในส่วนของรุ่นอื่นๆเนี่ยผมว่าผมขับมาเกือบหมดแล้วนะครับสำหรับตัว Mazda ทั้งครับสำหรับในส่วนของ Mazda 3 และ Mazda CX-30 นะครับเป็นในส่วนของรถยนต์ขนาด compact ที่ต้องเรียกเป็นตลาดค่อนข้างจะใหญ่สำหรับรถยนต์นั่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Mazda เนี่ยก็ถือว่ามี ยอดขายที่เยอะทีเดียวนะครับในตลาดนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ารายละเอียดของแต่ละรุ่นใน Carbon Edition เนี่ยมันน่าใช้ขนาดไหน แล้วก็มีออปชันอะไรเพิ่มมาบ้างครับ
ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่จะเน้นทำตลาดในช่วงนี้คือ Carbon Edition ซึ่งประกอบด้วย Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 และ Mazda CX-30 ทั้งหมด 4 รุ่นมีสีตัวรถให้เลือก 2 สีคือ Polymetal Grey และสีเทา Machine Grey เรียกว่าขับไปบนท้องถนนสีของรถเด่นขึ้นเหนือรถในระดับเดียวกันเลยแหละครับ line-up ของรถยนต์ทั้ง 4 รุ่นนั้น ในส่วนของ Mazda 2 ทั้งรุ่น 4 ประตูและ 5 ประตู ทำตลาดในส่วนของเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 1.3 ลิตร กำลังสูงสุด 93 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 123 นิวตันเมตร กำลังเครื่องยนต์ขนาดนี้ ถือว่าพอตัวสำหรับน้ำหนักรถยนต์เกือบ 1 ตัน และให้ความประหยัดมาก โดยเฉพาะการใช้งานในเมือง อีกทั้งราคาน้ำเบนซินที่ถูกกว่าดีเซลในตอนนี้ และเลือกใช้ตั้งแต่เบนซิน E20 ถึงเบนซิน 95 อีกตัวคือเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ทั้งแรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน แน่นอนมันขับได้สนุกสนานกว่ารุ่นเครื่องยนต์เบนซิน แต่ต้องจ่ายแพงกว่าด้วยเช่นกัน และปัจจุบันราคาน้ำมันดีเซลราคาค่อนข้างสูง สำหรับ CX-3 Carbon Edition เป็นอีกตัวเลือก มันเป็นรถยนต์ crossover ขนาด Subcompact ที่มีเครื่องยนต์ให้เลือกคือเบนซิน 2.0 ลิตร กำลังสูงสุด 156 แรงม้า และเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร บล็อกเดียวกับที่อยู่ใน Mazda 2 CX-3 เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขับสนุก ลุยได้หลากหลาย และใช้งานได้ในทุกสภาพถนน ในส่วนของ Mazda 3 นั้น ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 165 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 215 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ขนาด C segment หรือ Compact Car โฉมปัจจุบันของ Mazda 3 เรียกว่าสวยงามตามสไตล์ Kodo Design คือเรียบหรูมีระดับ ด้วยรูปร่างและหน้าตาของตัวรถที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้มันทำยอดขายให้กับ Mazda อย่างต่อเนื่องกำลังจากเครื่องยนต์ขนาด 2 ลิตร ที่ร้อนแรง ช่วงล่างลิขสิทธิ์เฉพาะของ Mazda G-Vectoring Control Plus รวมถึงระบบความปลอดภัย iActive Sense ทำให้มันควบคุมได้อย่างมั่นใจในทุกระดับความเร็ว แถมยังมีตัวถังให้เลือกอีก 2 แบบคือซีดาน 4 ประตู และแฮชแบ็ก 5 ประตู พอรวมกับทั้งออปชั่นต่างๆ การตกแต่งภายในที่เลือกวัสดุ สี และสีตัวถังพิเศษอย่าง Carbon Edition Mazda 3 รุ่นพิเศษนี้จึงมีความโดดเด่นและแรงดึงดูดจากกลุ่มเป้าหมายไม่น้อย รุ่นสุดท้ายของ Carbon Edition คือ Mazda CX-30 Crossover ขนาด Compact ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Mazda 3 แต่ด้วยลักษณะตัวรถที่สูงกว่า และรูปทรงแบบแฮชแบ็กทำให้มันมีทั้งทัศนวิสัยที่ดี และคล่องตัวมากยิ่งขึ้น CX-30 การันตีความสวยงาม สมรรถนะและความน่าสนใจจากรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมจากหลายประเทศ รวมทั้งในประเทศไทยด้วยในเรื่องขับขี่และใช้งาน ถ้ามองในด้านสมรรถนะรุ่น Carbon Edition ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นทั่วไป ขับสนุกเหมือนเดิม ประหยัดตามลักษณะของรถแต่ละรุ่น และเครื่องยนต์ Carbon Edition เป็นเรื่องของการให้อารมณ์ ความรู้สึกที่โดดเด่นมากขึ้นในการครอบครองนั่นเอง Max Motor
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มัน With My Infinite X Life
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
Maxmotor สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ช่วงนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ช่วงต้นเดือนมีนาคม 2566 กันครับ ผ่านมาแวบเดียวก็จะพ้นไตรมาสแรกของปี 2566 อีกแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่การแข่งขันกอล์ฟสตรีอาชีพระดับโลกรายการ Honda LPGA Thailand 2023 ณ สยามคันทรีคลับโอคอร์สจังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากันครับ หลายคนลุ้นกับนักกอล์ฟดาวรุ่งของไทย ซิมณัฐกฤตตา วงทวีลาภวัย 20 ปี ผู้ชนะจากการแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2023 National Qualify ขึ้นนำมาตลอด 3 รอบ แต่วันสุดท้ายมีปัญหาการไดรฟ์และพัตต์ไม่ดีใน 9 หลุมแรกทำให้ลิเลียบูจากสหรัฐวัย 25 ปี เร่งทำผลงานจนแซงไปเพียง 1 สโตรกในวันสุดท้าย สกอร์รวม 21 อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์ Honda LPGA Thailand 2023 ไปครอง พร้อมเงินรวม 157,385 ดอลลาร์สหรัฐครับ งานนี้มีคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยคุณเซอิจิ คุราอิชิ ประธานและกรรมการบริหารบริษัทฮอนด้ามอเตอร์จำกัด คุณมาซายุคิ อิงาราชิ ประธานกรรมการบริหารและ CEO บริษัทเอเชียนฮอนด้ามอเตอร์จำกัด คุณพิทักษ์พฤทธิสาริกร ประธานคณะกรรมการบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด และคุณธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ร่วมแสดงความยินดีกับลิเลียบู นักกอล์ฟสาวชาวสหรัฐแชมป์ Honda LPGA Thailand คนล่าสุดครับ ไปดูกันที่การแข่งขันอีกประเภทครับ ที่เห็นคือการแข่งขันทักษะด้านการบริการลูกค้าประจำปี 2565 ของ Mazda Sales ประเทศไทยครับ Mazda บอกครับว่าการบริการที่เหนือความคาดหวังของลูกค้า คือหัวใจสำคัญที่ Mazda ยึดถือเป็นนโยบายหลักและพัฒนาต่อยอดอย่างไม่หยุดนิ่ง ดังนั้น Mazda ได้ตอกย้ำความมุ่งมั่น เพื่อที่จะยกระดับบริการหลังการขายสู่มาตรฐานสากล ในการจัดการแข่งขัน Mastech Thailand หรือการแข่งขันทักษะด้านการบริการลูกค้าประจำปี 2565 เป็นการเฟ้นหาสุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้านช่างเทคนิคที่ปรึกษาด้านบริการและเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ ซึ่งเป็นตัวแทนจากผู้จำหน่าย Mazda ทั่วประเทศ พร้อมมุ่งมั่น ยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติงาน ด้านการบริการของบุคลากรด้วยความเป็นมืออาชีพ ตามความปรารถนาของ Mazda ที่ต้องการส่งมอบประสบการณ์ ด้านการบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าในประเทศไทย และผู้คนทั่วโลกได้ประจักษ์ที่สำคัญผู้ชนะเลิศจากการแข่งขันในครั้งนี้ จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย ไปเข้าร่วมการแข่งขันทักษะฝีมือช่างเทคนิคในระดับนานาชาติต่อไปครับ ดร.ปนัดบุญคำรองประธานบริหารฝ่ายบริการหลังการขายบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดบอกครับว่าสิ่งสำคัญสูงสุดที่ Mazda ตระหนักและยึดมั่นมาโดยตลอดคือการบริการที่เป็นมาตรฐานเดียวกันโดยเฉพาะคุณภาพการบริการต้องเหนือความคาดหวังของลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในทุกทัชพอยต์เพื่อเข้ารับบริการหลังการขายที่ศูนย์บริการ Mazda ทั่วประเทศตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Mazda ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาและผลักดันศักยภาพของบุคลากรอย่างต่อเนื่องเพื่อจะได้นำเอาประสบการณ์ความรู้ความสามารถไปวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องแม่นยำและส่งมอบการบริการที่สะดวกรวดเร็วให้กับลูกค้าครับ การแข่งขัน Mastech Thailand ถือเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยผลักดันและเปิดโอกาสให้บุคลากรฝ่ายบริการได้พัฒนาขีดความสามารถเนื่องจากประสบการณ์และความรู้ที่ได้จากการแข่งขันจะเป็นส่วนสำคัญที่พนักงานจะนำไปต่อยอดเพื่อส่งมอบการบริการที่ดียิ่งขึ้นให้กับลูกค้าต่อไปซึ่ง Mazda รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นพนักงานมีความกระตือรือร้นและตั้งใจฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้นั่นเองแหละครับ ไปต่อกันที่การประกาศเป้าหมายทางการตลาดของรถยนต์เปอร์โยและจี๊ปของบริษัทเบลฟอร์ดออโตโมบิลประเทศไทยจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแบรนด์รถยนต์ทั้ง2แบรนด์ที่ว่าอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับโดยทั้งเปอร์โยและจี๊ปในปัจจุบันได้ส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าสะสมแล้วกว่า 1,600 คันนอกจากนี้ยังได้วางเป้าหมายใหม่พร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะนำเข้าทำตลาดในประเทศไทยครับ และสำหรับแฟนตัวยงของออฟโรดสัญชาติอเมริกันเตรียมพบกับ Jeep Wrangler Rubicon รุ่นพิเศษที่ครบครันด้วยชุดแต่งโมเปอร์ลิขสิทธิ์แท้จากสหรัฐอเมริกาสะท้อนเอกลักษณ์ของรุ่นยอดนิยมดังกล่าวซึ่งจะเผยโฉมให้ได้สัมผัสในงาน Bangkok International Motor Show 2566 อีกทั้งลุยกิจกรรมทางการตลาดต่างๆโดยเน้นประสบการณ์ขับรถจี๊ปพร้อมสานสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของรถจี๊ปในประเทศไทยอีกด้วยแหละครับ ปิดท้ายสัปดาห์นี้กันที่การเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่จาก Mitsubishi Motors ประเทศไทยกับ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ รถยนต์ SUV 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 105 แรงม้า ที่มาพร้อมหน้าตาใหม่ และเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ AYC ให้ความปลอดภัยเสถียรภาพการทรงตัว และความสะดวกสบายสูงสุดในหลากหลายสภาพถนน และสภาพอากาศที่แตกต่างครับ คุณเออิอิชิ โคอิโตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยครับว่า Xpander เปิดตัวครั้งแรกในไทยเมื่อปี 2561 และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Mitsubishi Motors ก็ครองตำแหน่งแชมป์ตลาด MPV ในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ตลาดรถยนต์ MPV ก็มีส่วนแบ่งทางการตลาดที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับ Mitsubishi Xpander ใหม่ได้ดึงจุดเด่นที่เป็น DNA สำคัญของรถ Mitsubishi Pajero Sport มาผสมผสานกับความพรีเมียมของรถ Compact SUV และกลายเป็นรถ crossover ในรูปแบบที่ลงตัว และได้รับการพัฒนาเป็น Mitsubishi Xpander Generation ที่ 2 ที่เปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์เมื่อเดือนมีนาคม 2565 ครับ นอกจากจะมีดีไซน์ที่หรูหราแนว SUV มากขึ้นแล้ว ยังมีการตกแต่งภายในห้องโดยสารที่เน้นคุณภาพ และสุนทรียภาพ พร้อมกับเกียร์ CVT ใหม่ และระบบช่วงล่างที่ดีเยี่ยมอีกด้วย Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ออกแบบให้ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ที่ชื่นชอบการผจญภัย และมีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ไร้ขีดจำกัด ด้วยดีไซน์และฟังก์ชันที่ผสมความเป็น SUV และ MPV ไว้อย่างลงตัวครับ Xpander Cross ใหม่มาพร้อมคอนเซปต์ใหม่ Live Life Adventure เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียวครับ โดยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 960,000 บาทเศษครับ
ขอบคุณบริษัทมาสด้าเซลล์ประเทศไทยนะครับสำหรับรถยนต์มาสด้าสวยๆในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ชมติดตามชมรายการ Maxmotor ของเราด้วยนะครับ ติดตามชมรายการของเรานะครับ ทุกวันพุธเวลา4 ทุ่มครึ่งที่ช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ